มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฮชแท็กเดือด บอสณวัฒน์ฟาดกลาง ไอ จี ชาวเน็ตสายเผือกได้แต่ร้องโอโหนะคะ เมื่อแฮชแท็กอุ้มทวีพรติดเทรนด์อันดับหนึ่ง หลังมีดราม่าร้อนระอุระหว่างณวัฒน์อิสระไกรศีล เรือใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์กับอุ้มทวีพรพริ้งจำรัด และชื่อใหม่ของเธอคืออุ้ม เชอริน นางงามในสังกัด ณวัฒน์ทนไม่ไหวโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมค่ะ ฟาดไม่ยั้ง โดยมีใจความเปลี่ยนชื่อนามสกุลของอุ้มว่า ไม่ได้ขออนุญาตจากองค์กรและทิ้งประโยชน์สุดจี๊ดว่าเปลี่ยนชื่อแล้วสันดานเปลี่ยนแบบนี้ไม่ต้องทำงานด้วยกันก็ได้ นอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องพ่อแม่ว่าการยกย่องพ่อแม่คือสิ่งที่เขาภูมิใจ แต่การไม่ให้พูดถึงกลับทำให้เขารู้สึกผิดหวังอย่างแรง พร้อมแซะว่าคนไม่กตัญญูต่อวงตระกูลคบยาก และเปิดโพสต์ของอุ้มทวีพรส่งหาระบุว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่านั่นเป็นเรื่องแซวกันเพื่อสร้างความสนุกสนานของงานหรือเป็นการตำหนิจริงๆของพี่นะคะ แต่หลังจากที่พี่อย่าเอาพ่อแม่ของอุ้มครอบครัวของอุ้มมาพูดถึงแบบนี้ต่อหน้าคนอื่นได้ไหมคะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ตัวอุ้มเองรับไม่ไหวค่ะ ถ้าพี่มีอะไรจะว่าหรือว่าด่าอุ้มด่ามาที่อุ้มได้เลยเต็มที่ แต่พอเป็นครอบครัวของอุ้มอุ้มเจ็บมากค่ะอุ้มพยายามทำทุกวันนี้เพื่อครอบครัวค่ะ พ่อแม่อุ้มอาจจะไม่ใช่หมอ ข้าราชการ เป็นแค่ชาวบ้านเกษตรกร แต่พวกท่านเลี้ยงดูอุ้มมาอย่างดีมากๆเลยค่ะ อุ้มไม่อยากให้พวกท่านต้องถูกใครต่อว่า เพราะทำหน้าที่พ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงดูอุ้มมาอย่างดี ไม่ว่าจะเกิดเรื่องการกินการอยู่อาศัยรวมถึงการศึกษา และเรื่องมากระทบจิตใจทุกคนในครอบครัวของอุ้มทั้งหมดค่ะ พร้อมทั้งเขียนข้อความส่งมาว่า ส่งมาให้ผมแบบนี้พนักงานทั้งบริษัทอึ้งไปตามๆกัน บรรดาชาวเน็ตนะคะ แฮชแท็กอุ้มทวีพร ต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์สนั่น งานนี้ต้องติดตามว่าเรื่องจะจบลงยังไงนะคะ หรือจะมีแฮชแท็กดราม่าชุดใหม่มาให้ขาเผือกตามต่ออีกหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ